สวัสดีค่ะกลับพบกับหมอแอนนะคะที่ช่อง Dr. Ann Channel นะคะ วันนี้ก็อยากจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการเลิกขวดนมในเด็กนะคะ โอ้โห อาจจะเป็นคำถามหรือว่าอาจจะเป็นปัญหาสำหรับหลายๆบ้านนะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยยังไม่สามารถที่จะเลิกขวดนมได้ แม้ว่าลูกจะอายุ 3 ขวบ 4 ขวบนะคะ หมอเคยเจอเลยว่าบางคนเนี่ยเด็กอายุ 8 ขวบแล้วก็ยังเลิกขวดนมไม่ได้ จนกระทั่งฟันผุนะคะ แล้วก็ขาดสารอาหาร เด็กบางคนท้องผูกนะคะ ปัญหาที่เรากลัวมากที่สุดเนี่ยในเด็กที่ติดขวดนม หรือว่ากินแต่นมขวดก็คือปัญหาของภาวะขาดธาตุเหล็กนะคะ ที่กินนมเยอะเกินไปจนไม่ค่อยอยากกินอาหารอย่างอื่น เด็กบางคนตัวเล็กนะคะ หรือว่าเด็กบางคนอ้วนเกินไป เพราะว่ากินแต่นม แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยบางคนก็มีปัญหาท้องผูกได้นะคะ จากสาเหตุต่างๆนะคะที่หมอพูดไปนะคะ ในปัจจุบันเนี่ยราชวิทยาลัยกุมารนะคะ หรือว่าคุณหมอเด็กทั่วประเทศเลย ไม่ว่าจะเป็นแค่เฉพาะในประเทศไทยเท่านั้นนะคะ คุณหมอเด็กทั่วโลกนะคะ เขาก็แนะนำว่าควรจะต้องเลิกขวดนมให้ได้ภายในระยะเวลาที่เด็กอายุ 1 ปีนะคะ โอ้โห 1 ปีนี้ต้องเลิกขวดนมแล้วนะคะ แต่เขาก็ยืดหยุ่นว่าถ้าไม่ได้จริงๆเนี่ยก็คือสามารถได้ถึงประมาณ 1 ขวบครึ่งนะคะการที่เด็กกินขวดนมนะคะ ก็เป็นเหมือนสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าเขาเนี่ยต้องการได้รับความผูกพันนะคะ หรือว่าเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของเด็กๆตัวเล็กๆนะคะ เช่นเด็กที่คลอดออกมายังเดินไม่ได้นะคะ เรื่องของการกินอาหารก็เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เขาเจริญเติบโต แล้วก็เป็นการสร้างสายสัมพันธ์เวลาที่คุณแม่ให้นมลูกนะคะ หรือว่าผู้เลี้ยงดูให้นมลูก ไม่ว่าจะผ่านทางการกินนมจากเต้า หรือว่าการให้กินขวดนมก็ตามนะคะแต่ว่าพอเมื่อหลังอายุประมาณสัก 1 ปีขึ้นไปแล้วค่ะ จะเห็นว่าเด็กเนี่ยจะเริ่มพัฒนาความเป็นตัวตนของเขาเพิ่มมากขึ้นนะคะ เด็กก็จะไม่ค่อยอยากกินข้าวนะคะ แล้วเขาก็จะอยู่ไม่นิ่ง เพราะว่าเขามีกิจกรรมหรือว่ามีแอคทิวิตี้อย่างอื่นเพิ่มมากขึ้น ความเป็นตัวตนของเขานะคะ การพัฒนาจากการเลิกขวดนมนะคะ หรือว่าการที่เขาไม่กินขวดนมเนี่ย ก็ถือว่าเป็นพัฒนาการของเขาอย่างหนึ่งนะคะ ที่หมอบอกว่าตอนนี้เขาโตและเขาก็เตรียมพร้อมที่จะดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็จะต้องฝึกเรื่องของที่เขาจะสามารถกินอาหารด้วยตัวของเขาเองได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าลูกของเราเนี่ยอายุประมาณสัก 1 ปีนะคะ ที่เขาบอกว่าควรจะต้องเลิกขวดนมแล้ว คุณพ่อคุณแม่ก็ควรจะต้องเตรียมตัวลูกเมื่อพร้อม เพื่อที่จะทำให้การเลิกขวดนมเนี่ยไม่ยากค่ะ แล้วเราจะเริ่มขวดนมได้เมื่อไหร่นะคะ ก็หมอขอแยกออกเป็น 2 กรณีละกันนะคะ ก็คือสำหรับกรณีเด็กเล็กนะคะ ที่กำลังจะเลิกขวดนมนะคะ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ตั้งใจว่าจะเลิกขวดนมนะคะ กับกรณีเด็กโตที่เด็กโตและแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยยังเลิกขวดนมไม่ได้นะคะ ในกรณีเด็กเล็กนะคะ เราสามารถที่จะฝึกลูกในการเริ่มขวดนมได้ตั้งแต่อายุประมาณ 6 เดือนเลยนะคะ โอ้โห พูดอย่างนี้จะฝึกยังไงนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าลูกกินนมโดยการใช้ขวดนมนะคะ คุณแม่เนี่ยก็อาจจะเริ่มหาแก้วน้ำนะคะ หรือว่าเป็นเหมือนขวดนมนะคะ ที่เป็นลักษณะให้เขาสามารถถือเองได้นะคะ แล้วก็ให้เขาสามารถที่จะ กระดกมือได้นะคะ เป็นเหมือน sippy cup นะคะ อุปกรณ์พวกนี้เนี่ยก็จะทำให้ลูกคุ้นชินว่าบางครั้งเนี่ยการที่เขากินนมนะคะ ก็ไม่ได้สามารถที่จะต้องกินจากขวดอย่างเดียวนะคะ เขาสามารถที่จะกินจาก แก้วหรือว่ากินจากอุปกรณ์อื่นๆได้ บางคนนะคะก็จะใช้การใช้ช้อนตักป้อนนะคะ ร่วมกับอาจจะใช้เหมือนกับเป็นแก้วน้ำหลอดดูดที่หมอแนะนำไป เพื่อที่จะให้เขารู้ว่าการกินนมเนี่ยบางทีก็สามารถทดแทนนอกจากการใช้ขวดนมได้ ก็คือการใช้วิธีอื่นนั่นเอง พัฒนาการของเด็กนะคะ หลังจากอายุประมาณสัก 6 เดือนขึ้นไปนะคะ หรือว่า 7-8 เดือนน่ะ เด็กบางคนจะเริ่มนั่งตัวตรงได้นะคะ คอแข็ง แล้วก็สามารถใช้มือเนี่ยหยิบของหรือหยิบแก้วน้ำนะคะ หยิบอาหารเข้าปากได้ การที่เด็กสามารถที่จะหยิบแก้วน้ำหรือว่าหยิบขวดนมเข้าปากนะคะ ก็เป็นพัฒนาการอย่างหนึ่งที่บ่งบอกว่าเขาเริ่มมีความพร้อมและเขาก็โตขึ้นนะคะ ที่เราจะสามารถฝึกให้เขาเลิกขวดนมเมื่อถึงเวลาที่กำหนดได้ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ควรจัด มื้อเวลากินนมนะคะ ให้เป็นมื้อๆนะคะ โดยที่เราควรจะให้ลูกกินนมเนี่ยเมื่อลูกหิวเท่านั้นนะคะ หรือว่าเมื่อถึงมื้อนม หลีกเลี่ยงการใช้นมเพื่อกล่อมลูกนะคะ ให้ลูกนอนหลับ ปลอบประโลมใจนะคะ เวลาที่เขาร้องไห้หรือว่าเวลาที่เขาไม่พอใจนะคะ เพื่อที่จะให้เขาเรียนรู้ว่าเขาต้องกินขวดนมในช่วงที่เขาหิวเท่านั้นนะคะ และเมื่อช่วงเวลาตอนกลางคืนนะคะ ที่ลูกนอนหลับเนี่ยหลังจากอายุ 9 เดือนขึ้นไปนะคะ เด็กจะสามารถนอนกลางคืนได้ยาวขึ้น เพราะฉะนั้นไม่มีความจำเป็นนะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะต้องปลุกลูกขึ้นมากินนม สารอาหารที่เขาได้ในช่วงเวลาตอนกลางวันนะคะ ก็จะเพียงพอแล้วในการเจริญเติบโตนะคะ เด็กบางคนนอนยาวแล้วเราก็ไม่ต้องปลุกลูก เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราไม่ปลุกลูกนะคะ ก็จะทำให้ลูกรู้ว่าตอนกลางคืนเนี่ยมื้อนมก็ไม่จำเป็น เราก็จะต้องไม่ต้องให้นมลูกตอนกลางคืนนะคะ เขาก็จะได้เลิกขวดนมได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ ที่สำคัญเนี่ยพอถึงช่วงวัยที่เรากำลังจะเลิกจริงๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่อาจจะพาลูกเนี่ยไปเลือกแก้วนะคะ หรือว่าไปเลือก ขวดน้ำที่เขาชอบนะคะ เพื่อเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ทดแทนในการกินนมนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกกินนมได้นะคะ เราก็ชื่นชมยินดีนะคะ แล้วก็ชมเชยเขาด้วย ก่อนที่จะเลิกขวดนมจะต้องบอกลูกด้วยนะคะว่าเราทำข้อตกลงกันแล้วว่าเดี๋ยวเราจะเลิกขวดนมนะคะ เพื่อที่จะให้ลูกเนี่ยเตรียมตัวก่อน เขาจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจว่าเขาจะเลิกขวดนมแล้วนะคะ บางคนเนี่ยไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจหรือว่าบางคนเนี่ยไม่รู้มาก่อนว่าตัวเองจะไม่ได้กินขวดนมนะคะ ก็อาจจะเป็นการยากที่จะทำให้เขาเลิกขวดนมได้ ที่สำคัญค่ะคุณพ่อคุณแม่ต้องใจแข็งนะคะ เราจะต้องเก็บขวดนมให้พ้นสายตาเด็กเลยนะคะ อย่าให้เด็กมองเห็น เพราะว่าพอเด็กมองเห็นแล้วเนี่ยเขาก็อาจจะมีความทรงจำที่หวนคิดถึงขวดนมนะคะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยเลิกขวดนมในสำหรับในเด็กโตนะคะ หมอแนะนำว่าในช่วงเวลากลางวันนะคะ เราก็ควรจะต้องให้ลูกเนี่ยดื่มนมจากแก้วนะคะ ส่วนในช่วงเวลากลางคืนเนี่ยก็อาจจะยังให้ลูกกินนมตอนกลางคืนอยู่ และแนะนำว่าถ้าเป็นไม่ได้เนี่ยเราควรจะต้องกำหนดระยะเวลาว่าเราจะเลิกนมนะคะ ภายในช่วงเวลา ไม่กี่วันหรือว่าไม่กี่เดือนนะคะ ไม่กี่สัปดาห์สิเนาะ เพราะว่าถ้าเป็นเดือนเนี่ยบางทีมันจะยากไป คุณพ่อคุณแม่จะต้องตั้งใจก่อนว่าเราต้องทำให้ได้นะคะ แล้วก็เชื่อมั่นว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยต้องทำได้ในการที่เราจะเลิกขวดนมลูก ตอนกลางคืนนะคะ ถ้าลูกยังตื่นมากินขวดนมเนี่ย หมอก็แนะนำว่าให้เราค่อยๆลดปริมาณนมที่ให้ลูกกินนะคะ เพื่อที่จะให้เขาเนี่ย เตรียมความพร้อมนะคะ แล้วให้เขารู้ว่าเขาจะต้องลดปริมาณการกินนมลงแล้วนะคะ และที่สำคัญเนี่ย ถ้าเขาเลิกขวดนมได้นะคะ หรือว่าถ้าเขาไม่กินนมโดยใช้ขวดเนี่ย โอ้โห อันนี้เป็นอะไรที่เราต้องรีบชมเด็กเลยนะคะ เพราะเด็กก็จะรู้ว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่เขาทำแล้วเขาทำสิ่งที่ถูกต้องนะคะ และได้รับการชมเชยจากคุณพ่อแม่หรือว่าผู้ปกครองด้วยนะคะ แล้วเด็กนะคะ เหมือนกันเลยค่ะ เด็กเขาก็ต้องเตรียมตัวนะคะ แล้วเขาก็ต้องรู้ว่าเขาเนี่ยกำลังจะต้องเลิกขวดนมแล้วนะ แล้วเขาก็กำลังจะเริ่มโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว การกินนมจากแก้วเหมือนคุณพ่อคุณแม่หรือว่าเหมือนพี่ๆนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่จำเป็น บอกเขาก่อน เตรียมตัวเขาเพื่อที่เขาจะได้ไม่เสียใจหรือว่าไม่ร้องไห้โวยวายมากเวลาที่เขานึกถึงขวดนมนะคะสำหรับหลักที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ในการที่จะทำให้เลิกขวดนมประสบความสำเร็จก็คือคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองเนี่ยจะต้องเข้มแข็งค่ะ จะต้องเข้มแข็งใจตัวเองนะคะ ก็คือเราอย่าลูกร้องลูกงอแงนะคะ ลูกอยากกินขวดนมเราก็ต้องเข้มแข็งว่าเราจะไม่ให้ค่ะ เด็กบางคนนะคะ พอเราปรับพฤติกรรมหรือว่าเราอยากให้ลูกเลิกขวดนมเนี่ยอาจจะร้องงอแงสักประมาณ 1-2 อาทิตย์นะคะ แต่สุดท้ายเด็กก็ต้องเรียนรู้ค่ะ ว่าเขาเนี่ยจะต้องกินนมหรือจะต้องกินอาหารอย่างอื่นเพื่อทดแทนนะคะ เพราะว่าเขาหิวเนาะเขาก็อยากจะให้ท้องอิ่มนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องใจแข็งด้วยนะคะว่าสิ่งที่ทำให้การเลิกขวดนมไม่ประสบความสำเร็จก็คือใจของคุณพ่อคุณแม่หรือผู้เลี้ยงดูเองเนี่ยแหละค่ะที่ไม่แข็งพอ
มีการศึก
ยังไงหมอขอให้กำลังใจนะคะสำหรับใครที่กำลังจะเลิกขวดนมนะคะ ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ฝากสั่นกระดิ่งนะคะ เพื่อติดตามคลิปวิดีโอดีๆจากคุณหมอด้วย แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากให้หมอพูดคุยเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ วันนี้หมอไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ